ฮัลโหล สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเรา กำลังจะไปร้านดอกไม้และต้นไม้เพื่อที่เราจะไปซื้อปุ๋ยและดินนะคะมา ทำสวนผักเพิ่มนะคะ วันนี้แดดออกก็เลยอากาศดีแล้วก็วันเสาร์ด้วย คนคงเยอะเนาะ อันนี้ทางไปร้านดอกไม้นะคะ วิวก็ สวยๆอย่างนี้ เพราะว่าวันนี้เขามีโปรโมชั่นลด สำหรับปุ๋ยนะคะ ลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เราต้องรีบมาซื้อเพราะเราต้องใช้ปุ๋ยเยอะเนาะ ผักจะได้สวยๆ รถจอดเต็มเลย คนคงเยอะ โอ้ วิวหน้าร้านดอกไม้ก็จะสวยๆ จอดตรงนี้จะได้คนง่ายๆ เอาใกล้ๆ ร้านดอกไม้ ประจำ หมู่บ้านและอำเภอของเรา ร้านใหญ่เลย อันนี้นะคะ อันนี้เป็นโปรโมชั่นเนาะ ห้ากระสอบ สองร้อยโคน เราจะเอา ดิน สิบกระสอบ แล้วก็ ไอ้ถุงสีฟ้าๆนั่นเป็นปุ๋ย ปุ๋ยห้ากระสอบ ดินสิบกระสอบเนาะ โอ้ ดูวิว สวยมาก ถ้าแดดออกนี่คือแบบ อากาศดีนี่นอร์เวย์นี่สวยมาก แต่ว่า Namwan ได้นะคะ แดดออก ปีหนึ่ง <laughs> มีไม่กี่วัน แล้วอันนี้ก็เป็น ปุ๋ย ขี้งัว กระสอบละสี่สิบลิตร เดี๋ยวเราเอาห้ากระสอบไปผสมกับดิน สามีบอกว่ายืนรอข้างนอกนี่แหละ เดี๋ยวจะไป จ่ายตังค์แล้ว <laughs> ออกมาเพื่อช่วยกันขน เขาไม่อยากให้เข้าไปนะคะ เข้าไปแล้วก็จะอยู่นาน แล้วก็จะซื้อของเยอะ ก็เลยนางก็เลยว่า เธออยู่ข้างนอกนี่แหละ ไม่ต้องเข้าไป เดี๋ยวฉันเข้าไปจ่ายตังค์นะ เดี๋ยวออกมาแล้วเดี๋ยวในขณะที่เรารอสามีไปจ่ายตังค์ค่ะ เราก็เริ่มยกได้เลยเนาะ พอเดี๋ยวเขาก็ออกมาแล้วก็จะมีใบเสร็จว่าเราจ่ายตังค์แหละ เดี๋ยวจะเริ่มยกมาใส่ ท้ายรถเลย เราขี่รถมาจอด หลังบ้านเลยนะคะ เป็นซอยเล็กๆขี่เข้ามาได้ แล้วเราก็ มันก็จะแบบ ยกใกล้กว่าเนาะ ดีกว่าเราจอดหน้าบ้านแล้วแบบ เราต้องเดินอ้อมอย่างเงี้ย ทีนี้เรามาถึงขั้นตอนหลังจากที่เรายก กระสอบดินลงจากรถหมดแล้วนะคะ แล้วเราก็จะมาเตรียมกระถาง ก่อนที่เราจะเทดิน ก็จะวางกระถางที่แบบสำเร็จรูปมาแล้วเป็นไม้ แล้วเราทีนี้ก็วางผ้าสีดำเนี่ยเป็นผ้าไฟเบอร์เนาะ วางลงไป อันนี้ผ้าข้อดีของมันคือเวลาเรา รดน้ำผักอะไรเงี้ยค่ะ ดินมันมันก็จะไม่ไหลออกข้างๆอะไรอย่างนี้เนาะ อ่าที่เห็นไอในมือนะคะ คือสเตปเปิลอันใหญ่เนาะที่ช่างเขาใช้ ที่มาช่วยยึดไอ้ผ้าไฟเบอร์ไม่ให้แบบเวลาเราใส่ดินอะปีที่แล้วใส่ดินลงไปแล้วไม่ได้ยึดติด แล้วทีนี้ผ้ามันก็ไหลยุบลงไปอย่างเงี้ย ดินก็โดนกระถางเหมือนเดิมอย่างเงี้ย ข้อดีอีกอย่างสำหรับไอ้ผ้านี้นะคะที่แบบว่า มันสามารถป้องกันแบบว่าถ้าดินมันไม่โดนไอ้กระถางเนาะ กระถางที่เป็นไม้โดยตรงเนี้ย กระถางมันก็จะใช้งานได้ได้นาน อ่ะทีนี้มาถึงขั้นตอนการ เทดินและปุ๋ยลงในกระถางนะคะ กระถางอันที่อยู่ข้างบนเนาะที่กำลังจะเทปุ๋ยใส่ตอนนี้คือ อันนั้นคือเป็นกระถางที่แบบเอาสองกระถางมาซ้อนกันมันก็เลยจะสูงกว่ากระถางที่อยู่ทางขวามือนะคะ กระถางนี้ใช้ดินไปประมาณ หกกระสอบ ปุ๋ยสองกระสอบเนาะ เพราะมันสูง แต่ว่ากระถางเล็กๆที่อยู่ข้างๆทางขวามืออันนั้นใช้ดินสามกระสอบแล้วก็ปุ๋ยหนึ่งกระสอบนะคะ อันนี้นะคะ เดี๋ยวจะ ให้ดูว่าตรงนี้ กระถางตรงนี้เราจะปลูกสตรอเบอรี่เนาะ คือเราทำกระถางไว้ตั้งแต่ปีที่แล้วแต่เรายังไม่ลงดิน แล้วเราก็ ลงพวกกิ่งไม้พวกเศษไม้พวกอะไรลงไปก่อนเนาะ เพื่อเพื่อที่แบบ เราจะ ไอ้ไม่ต้องใช้ดินเยอะนะ เพราะดินมันก็แพงเนาะ เราก็ใช้กิ่งไม้รองข้างล่าง แล้วเราก็จะเอาดินไว้ข้างบนนี่ใส่ดินไปแล้ว เดี๋ยวก็จะใส่ปุ๋ยนะคะ สงสัยต้องใช้ดินหลายกระสอบเลย นี่เทลงไปสามกระสอบเนี่ยยังแบบ ยังได้แค่ครึ่งหนึ่งเนาะ คงแบบ ช่องละน่าจะประมาณช่องละหกกระสอบมั้ง มันมีอยู่สามช่อง เดี๋ยวอันนี้ให้ดู อันนี้คือสตรอเบอรี่ที่เราแบบชำไว้แต่ปีที่แล้วเนาะ พอดี แม่ย่าอาเขาให้มานะคะ แล้วทีนี้มัน เขาให้มาแบบ เหมือนช่วงซัมเมอร์มันจะสิ้นสุดแล้วอะ เราก็เลยต้องแบบ ลงไว้ตรงนี้ก่อน แล้วเราก็จะย้าย ย้าย ลง กระถางนี้เนาะ อ่า อันนี้ลงดินครบหมดทุกช่องแล้วนะคะ ดินเต็มแล้วทีนี้เราก็จะเริ่มทำการย้าย ต้นสตรอเบอรี่ต้นเล็กๆของเราเนาะ จากกระถางข้างล่างขึ้นมาตรงกระถางข้างบน อันนี้กำลังรดน้ำไอ้ไอ้ต้นสตรอเบอรี่ในกระถางเล็กๆข้างล่างนะคะ เพราะว่ามันจะช่วยให้เวลาเราขุดขึ้นมาจากดิน เวลาดินมันเปียกนิดนึงมันจะขุดง่ายนะคะ ขั้นตอนนี้เราก็รดน้ำดินที่เราเพิ่งใส่ลงไปนะคะ ดินกับปุ๋ยใส่ลงไป รดน้ำให้มัน เปียกนิดนึงเนาะ ก่อนที่เราจะปลูกสตรอเบอรี่ใส่ตรงกระถางนั้นนะคะ รากเยอะมากนะคะ ใส่ตรงนี้ อันนี้เราลงสตรอเบอรี่แล้วนะคะ เขาบอกว่าให้เว้นระยะห่างประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ เซนติเมตรเนาะ แล้วก็ประมาณนี้ ไม่รู้ใกล้กันเกินไปหรือเปล่า